ไปกันเลยนะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนนะ ตรงที่จังหวัดยโสธรนะทุกคนนะที่กับร้อยเอ็ดเลยแล้วก็ครับ อ่ะอันนี้นะทุกคนนะ ก็จะเป็นสาหร่ายนะทุกคน ไปเราจะไป โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรานะ จะมากินสาหร่ายกันแป๊ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน สาหร่ายตัวนั้นนะครับ ที่ผมกินนะครับ มีความกรอบนะทุกคนมีความกรอบมาก แล้วก็อร่อยหวานด้วยนะทุกคนนะ
เส้นใหญ่จ้ารบกวนยืนในเด้อพี่ เส้นเล็กจ้ะ อ่า
โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ อร่อยมาก ทุกคนอร่อยมาก จะนิดนึงก่อนร้อน <laughs> อ่านี้ก็จะเป็นตัวของหมู เอ้ย
ยื่นมาด้วยสิยื่นมา
วัวหกใส่จานแม่ หมูมีความนุ่มนวล อร่อยมาก สไลด์เปียก
มาชงอันนี้ด้วยมาชงอามกินกับลูกชิ้นหน่อยก็ได้
อืมอร่อยมาก โอเค เมื่อกี้เราใส่พริกไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลมาใส่ อ่า ต่อไป ก็ โคนครับ
รสชาติเป็นไงบอกด้วย
อร่อยมาก ยังไม่พอ
เส้นนุ่มไหมเส้นนุ่มไหม
เส้นนุ่มมากครับทุกคน มามีพริกแล้ว พริกสองช้อน กินไม่ขึ้น อร่อยมากทุกคน โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากิน เอ๊ะ จะไปกินโกโก้กันนะทุกคน มันก็นะ อร่อยมาก คือแบบ พูดไม่ออกอ่ะโอเคไหม ครับอร่อยอ่ะ โอเคนะครับนี่ก็คือแคบหมูกินกับน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ที่ปะปายอร่อยทุกคน อันนั้น ดูครับน้ำหมู ครับหมูอร่อย ครับหมูนะครับอร่อยมากจริง เหมือนใน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยทุกคนแล้วดูช้อน จะกองดู คือช้อนหายไปแล้วทุกคน ไม่อยู่แล้ว อืม วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย เดี๋ยววันนี้แหละ เราได้กินก๋วยเตี๋ยวที่ยโสธรมาแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำเป็นโกโก้นาค่าแม่นะครับแต่นี้ไม่ใช่ อี พี นะ อ่ะซึ่งน่าจะโกโก้นาค่าแม่น่าจะ อี พี เก้านะทุกคนไปละบ๊ายบาย
แม่ไม่เก็บกะทิค่ะวันวันต่อวัน